ค่ะสวัสดีท่านผู้ชม เอฟ ซี แฟนช่องนะคะแอดมินนะคะก็ อยู่ที่กระท่อมสูงนะคะ อ่าอยู่กับหลวงปู่สวงเด้อนะคะตอนนี้นะคะกระท่อมสูง อ่าบ้านจบกนะคะ แอดมินนะคะก็มา อ่าไหว้นะคะขอพรหลวงปู่สวงแล้วก็ถวายกาแฟ นะคะธูปเทียนนะคะท่านผู้ชมนะคะ มาทำบุญเล็กๆน้อยๆนะคะท่านผู้ชมนะคะหลังจากที่ แนวทางหวยนะคะได้ออกไปแล้วนะคะ ก็มาตามให้ท่านผู้ชมเหมือนเดิมนะคะแอดมินนะคะก็มองเห็นนะคะงวดก่อนนะคะอาจารย์สมจิตก็มานะคะแล้วก็คุณแม่ก็มานะคะ แอดมินนะคะก็เห็นตรงกสิณไฟของหลวงปู่สวง นะคะเดี๋ยวแอดจะพาไปดูนะคะ งวดก่อนเห็นเป็นหนึ่งหกเออหนึ่งศูนย์หกศูนย์ นะคะอาจารย์สมจิตตีเป็นเก้าศูนย์แต่แอดมินถ่ายลงเรียวนะคะไม่ได้ลง YouTube ไม่ได้ลงเพจ นะคะมาวันนี้ก็มาดูนะคะก็ไม่มีแล้วนะคะตัวเลขนั้นลบออกหมดแล้ว เดี๋ยวแอดจะพาไปดูอีกนะคะเผื่อจะมี เผื่อปู่จะเขียนให้ที่อื่นเนาะค่ะเนาะแอดมินว่านะคะท่านผู้ชมนะคะเหมือนปู่เขียนไว้ให้ยังไงอย่างนั้นเลยนะคะะเดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปดูด้วยกันเด้อนะคะตรงกสิณไฟของหลวงปู่สวงนะคะไฟ ค่ะแอดมินก็มานั่ง ดูนะคะ ว่าจอมปลวกนะคะจะขึ้นมาอีกหรือเปล่านะคะ ก็ยังขึ้นมาอยู่นะคะฝั่งนู้นนะคะนะ บังเอิญ เจอตรงนี้นะคะได้ก็ได้กลิ่นหอมๆนะคะประมาณนี้เนาะ แอดมานั่งอยู่ตรงนี้กันนะคะก็ได้กลิ่นหอมๆเหมือนน้ำอบเหมือนแป้ง นะคะก็เลย มองดูว่ากลิ่นมาจากไหนนะคะก็เลยเห็น นะคะตรงนี้นะคะท่านผู้ชมนี่ เห็นตรงนี้ก็เลยให้ท่านผู้ชมดูเนาะส่องให้ท่านผู้ชมดู
ที่ไหนจ๊ะ
คุณป้า คุณป้าคะ คุณป้า
อะไร
ใครเอาอะไรมาไว้ตรงนี้หน่อยอันนี้คืออะไรเนาะนี่
ฮะ
อันนี้อะไรคะนี่
อะไร
ใครเอาอะไรมาลูบตรงนี้เนาะ
ไหน
รอยแป้งบ่นี่หรืออะไรคะนี่
ไหนตรงไหน
นี่ตรงนี้ขาวๆอ่ะจ้ะ
อืมใครจะไปรู้เนาะ
เนาะ
อืม
หนูมานั่งอยู่ตรงนี้คนเดียวแล้วพอดีได้กลิ่นหอมๆหนูก็เลยมานั่ง
อืม
ก็เลยมอง
ทำไม่ได้อยู่ป้าไม่ค่อยได้อยู่บ้าน
จ้ะ แอดมองเห็นตรงนี้นะคะนี่ เห็นเป็นหนึ่งเจ็ดเหมือนกันนะคะ หกเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดหกเด้อนะคะท่านผู้ชม แอดมินว่าเอ๊ะอะไรเนาะก็เลยเอามือลูบๆดูนะคะ ไม่รู้อะไรนะคะนี่มันหินเหมือนดินนะคะ มันจะเป็นดินดินยังไงไม่รู้นะคะนี่แข็งแข็ง มานั่งอยู่ตรงนี้นะคะก็เห็นเป็นเลขหนึ่งเลขเจ็ดเลขหกนะคะ ตรงไม้กระดานกระท่อมข้างล่างกระท่อมนะคะที่หลวงปู่นอน หลวงปู่บรรทมนะคะ แคปหน้าจอไว้เด้อนะคะท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวไหนก็เม้นบอกแอดมินด้วยนะคะ มานั่งอยู่ตรงนี้นะคะ เห็น แต่ก่อนหนูมาหนูก็มองเห็นตรงนี้แหละ
เออ
เห็นเป็นหนึ่งศูนย์หกศูนย์
มันก็ออกไปเลยนะ
ออกเก้าศูนย์
เออ
จ้าเนี่ยพอวันนี้มาก็เจอใหม่เหมือนมีคนเขียนไว้ยังไงอย่างนั้นเลย หกเจ็ดตรงนี้เห็นเป็นหกเจ็ด
โอ้อะไรแต่ดวงแล้ว
จ้า เนี่ยตรงเนี้ยเหมือนมีคนเขียนไว้อะ หกเจ็ด ตัวเดียวกันกับที่เห็นตรงไม้กระดานนะคะ อ่ะเขียนให้ท่านผู้ชมดูดีกว่าเนาะ จะได้มองเห็นชัดๆนี่นะคะก็ เห็นงวดก่อน หนึ่งศูนย์หกศูนย์เก้าศูนย์ มางวดนี้นะคะไปเจอตรงกสิณไฟหลวงปู่สวงไฟไม่มีวันดับนะคะเห็นเป็นเจ็ดหก พอมาดูตรงกระท่อมนะคะ มาตามกลิ่นหอมๆนี่แหละประมาณนี้นะคะท่านผู้ชมเนาะก็เลย อมองไปนะคะข้างบน ไม้กระดานนะคะที่องค์หลวงปู่นอนนะคะก็เห็นเป็นเจ็ดหนึ่งหกหนึ่งหกเจ็ด หนึ่งเจ็ดหกประมาณนี้ตัวเดียวกันนะคะ ส่วนบุคคลนะคะ แอดมินเชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์ล้านเปอร์เซ็นต์ละค่ะท่านผู้ชมเพราะว่า เท่าที่แอดมินนะคะเดอเคยได้ฟังความเป็นไปเป็นมาขององค์หลวงปู่สวงนะคะ หลวงปู่จะทำได้ทุกอย่างนะคะคิดคิดเขียนเขียน โยนสิ่งของได้ให้เราตีเป็นตัวเลขหลวงปู่ไม่ได้บอกเลขเด้อนะคะ บางทีบางท่านท่านก็ เขียนเขียนขีดขีดแล้วก็โยนให้นะคะแล้วก็ ทำ ในสิ่งที่เราคาดไม่ถึงนะคะ ทำแล้วท่านก็จะ ให้ปริศนานะคะเราก็ตีเอาเองก็ถูกนะคะท่านผู้ชมเนาะ ค่ะ องค์หลวงปู่นะคะท่านั่งเด้อนะคะแล้วก็จะมีองค์หลวงปู่สวง ท่าบรรทมท่านอนนี่แหละนะคะ เรียกเป็นภาษาบ้านๆเราก็คือท่านอนนะคะแอดมินก็ถวาย น้ำโสมนะคะ ให้กับองค์หลวงปู่สวงนะคะกระท่อมละสังขารบ้านดุลนะคะ วันนี้มาไม่มีใครเลยนะคะเงียบ เห็นแต่หลวงปู่นะคะ กระท่อมสูงแอดมินเชื่อว่า เอฟ ซี หลายคนนะคะที่ เคยเดินทางมากราบไหว้ขอพรนะคะองค์หลวงปู่สวงนะคะที่กระท่อมสูง แต่บางท่านอาจจะไม่เคยเห็นนะคะองค์หลวงปู่องค์นอน นะคะก็คือ บรรทมนี่แหละนะคะ มาได้เด้อนะคะ หลวงปู่สวงนะคะ ท่อมสูงตำบลตาวังอำเภอบัวเชษนะคะจังหวัดสุรินทร์นะคะบ้านจบกนะคะ หาเงียบนะคะตอนนี้นะคะเงียบ แอดมินมาคนเดียวนะคะลุงสุทนก็ไม่อยู่นะคะ ศาลานะคะก็เสร็จไปแล้วนะคะ ท่านใดที่มานะคะก็มาได้มานอนได้นะคะมานอนตรงนี้แหละค่ะ มานอน สวดมนต์นะคะขอพรกับหลวงองค์หลวงปู่สวงได้นะคะ แอดมินอยาก เห็นนะคะรูปภาพนะคะองค์หลวงปู่สวงนะคะสมัยเก่าเนาะ ดูหลวงปู่นะคะก็นั่งนะคะเนี่ยอยากดูนะคะอยากเห็น ดูแล้วนะคะมีความสุขนะคะท่านผู้ชมเนาะ องค์หลวงปู่สวงง่ายๆนะคะ ท่านนั่งนะขีดขีดเขียนเขียนนะคะเนี่ย องค์หลวงปู่ง่ายๆนะไม่เรื่องมากเลยนะคะท่านผู้ชม ปู่ ปืพื้นปูพื้นก็ปูเสร็จแล้วนะคะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะ กระท่อมสูงนะคะท่านใด เคยมา แล้วก็ มีโอกาสก็มาอีกก็ได้นะคะท่านใดที่ไม่เคยมาก็สามารถเดินทางมาได้นะคะ ก็ถือว่า มีความคืบหน้านะคะในการ สร้างนะคะศาลาแล้วก็ประตูนะคะทางเข้า ประตูทางเข้าก็ได้นะคะ นี่ ข้างหลังศาลานี้ก็คือ อ่าต้น มะขามกับต้นสะเดานะคะ สมัยหลวงปู่นะคะยัง ยังอยู่ยังมีชีวิตอยู่นะคะ สถานที่ตรงนี้นะคะก็จะเป็นสถานที่ของ ลุงสุทนนะคะ เพราะว่าลุงสุทนก็เคย อ่าอยู่กับองค์หลวงปู่สวงนะคะตรงนี้เขาเรียกกระท่อมสูง นะคะแต่ก่อนสูงมากนะคะ แต่ก่อนสูงมากเดี๋ยวนี้ก็มีการ ปูพื้นนะคะ ทำหลังคาปิด กระท่อมเก่าหลังเก่าไว้นะคะเพื่อให้ เด็กรุ่นหลังหรือว่าคนรุ่นหลังได้ดูได้เห็นนะคะ ให้คงอยู่นะคะสภาพเดิมนะคะถ้าเราไม่มี ศาลานะคะ ปิดครอบไว้นะคะ อันเก่านะคะก็จะเสื่อมสภาพนะคะไปตามกาลเวลาเนาะค่ะ อะมองดู แล้วนะคะ สังกะสีก็จะออกสีแดงๆเนาะสมัยไหนเนาะท่านผู้ชมเนาะ สมัยตั้งแต่หลวงปู่ยังมีชีวิตนะคะ ยังไม่ละสังขารนะคะ ทั้งไม้เก่าแล้วก็ไม้ใหม่กระท่อมนะคะก็ มีคนขโมยไปบ้างนะคะเป็นบางชิ้นนะคะ บางอันเนาะ ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นสระดอกบัวนะคะ ที่กระท่อมสูงนะคะหลวงปู่สวงนะคะก็ ถ้าท่านใดมีบุญสัมพันธ์นะคะ มีดวงมีโชคลาภวาสนาก็จะมาขอพรนะคะขอโชคขอลาภได้นะคะท่านผู้ชมแล้วก็มีหลายคนนะคะที่สำเร็จนะคะ เดินตามรอยหลวงปู่สวงขอพรหลวงปู่สวงนะคะสำเร็จแล้วก็ได้นะคะ จากฐานะไม่ดีก็ดีขึ้นนะคะท่านผู้ชมเนาะ แอดก็ทราบข่าวนะคะว่าหลวงปู่สวงนะคะท่านใดนะคะที่เคยอยู่กับองค์หลวงปู่สวง นะคะก็จะ ฐานะก็จะดีขึ้นเด้อนะคะท่านผู้ชมเนาะจากไม่มีก็จะมีนะคะนี่ แนวทางในวันนี้นะคะ แอดก็เห็นตรง ที่ปู่นะคะเขียนให้แอดคิดว่าปู่เขียนให้แน่นอนเลยนะคะท่านผู้ชมเนาะ แล้วใครจะมาเขียนท่านผู้ชมว่าไหมคะ มาแล้วก็เจอเลยนะคะนี่ ที่เดิมด้วยนะคะตรงกสิณไฟหลวงปู่สวงให้เป็นแนวทาง